หืม หืม ไปยัง ไปยังถุงนิน หืม นู่นเขาไปแล้วตุ๊กตุ๊กนู่น ตุ๊กตุ๊กไปแล้วเห็นไหมกลัวไหม กลัวไหม ฮะ อะไรลูกอืม ไปแล้วไปแล้วไปดิ ไปขึ้นรถเลยไปเร็ว ไปไหมขึ้นรถไหม เออเอาลอดขาลอดขานี่มาทางนี้มาทางนี้เร็ว นิน เออไปหาแม่ติ๊กไปเร็ว เออ เร็ว เร็ว เออ เออนอนรอนอนรอ รอรอแม่รอแม่ ใช่ไหมถุงนินรอแม่นะคะ ถุงนินรอเออถุงนินรอแม่นะ ถุงนินไม่ไปนะ ถุงนินไม่ไปนะถุงนินรอแม่ <laughs> จะเดินมาทำไม <laughs> ฮะ เออตรงนั้นก็ได้ค่ะ อืม ได้หมดแหละอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ก็ดีแล้ว เออคุยเก่งนะเราอ่ะ เออคุยเก่งนะ ถุงนินเออคุยเก่งอยู่แล้วเราอ่ะ ใช่ไหม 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 คุยเก่งไหมเรา หืมอ้วนขึ้นนะ เออถุงนินอ้วนขึ้นนะ ถุงนิน อ้วนขึ้นหรือเปล่าเราอ่ะ อ๋อ อืมไม่เอาสิโอ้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  เอา เอ้ยจะไปนอนทำไมตรงนั้นเดี๋ยวรถเหยียบนะ อืม รถเหยียบนะ รถเหยียบนะถุงนิน ไหนแม่อยู่ไหน แม่หนีไปทางไหนแล้ว อืม อืมแม่หนีไปทางไหน แม่หนีไปทางไหน อืมคุยเก่งนะเราอ่ะอืม จะเป็นคนแล้วใช่ไหม เราจะเป็นคนแล้วค่ะ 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 เออ นินจะเป็นคนแล้วค่ะ ใคร มีใคร มีใครหืม มองดูใครคะ มองดูเด็กๆเหรอเด็กๆวิอยู่ตรงนั้นอย่าไปแกล้งก็นา อย่าไปไล่ก็นาเด็กๆอ่ะสงสารก็นา ดูดู จ้องนู่นแม่ไปแล้วนู่นตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แม่ไปแล้วนู่นเห็นหรือยัง ดูดูจ้อง จ้องจะหาเรื่องเด็กๆใช่ไหม ไปละ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ บ๊ายบาย ดูดูจ้อง ค่ะ ไปละ